Hello everyone. Welcome to Learning Tree. Today we are going to learn about would you, could, and can. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการพูดเกี่ยวกับ would you นะคะ ซึ่งเป็นประโยคคำถาม แล้วก็มาทบทวนการพูดที่เกี่ยวกับ could แล้วก็ can อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 3 คำนี้เนี่ยเขาใช้กรณีไหนแล้วใช้พูดเมื่อไหร่กันค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะของการพูดขอร้องกันเลยค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ request นะคะ เดี๋ยวเรากันเลย เราจะพูดลักษณะขอร้องเนี่ยพูดกันอย่างไรนะคะเช่นตัวอย่างนี้นะคะ เราสามารถใช้ could หรือ can ก็ได้นะคะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่า could เนี่ยนะคะ ก็จะฟังดูสุภาพกว่าคำว่า can นั่นเองนะคะ ดังตัวอย่าง Could you open the door, please? นะคะ หรือ Can you open the door, please? นะคะ ก็แปลว่า คุณนะคะช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ แบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะการพูดขอร้องนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคตัวอย่างในการพูดขอร้องกันนะคะ เช่นประโยคนี้นะคะ เราพูดได้ว่า Could you wait a moment, please? นะคะ หรือ Can you wait a moment, please? นะคะ ก็แปลว่าคุณช่วยรอสักครู่หน่อยได้ไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการพูดขอร้องกันต่อเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างการพูดขอร้องกันเลยนะคะ เช่น Could you tell me how to get to the airport? นะคะ หรือ Can you tell me how to get to the airport? นะคะ ซึ่งแปลว่าคุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมคะ ว่าผมเนี่ยจะไปที่สนามบินได้อย่างไรนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคการพูดขอร้องกันต่อเลยนะคะ เช่น Could you do me a favor? นะคะ หรือเราพูดว่า Can you do me a favor? นะคะ ก็แปลว่าแปลง่ายๆเลยนะคะ ก็แปลว่าคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ คุณช่วยผมได้ไหมครับ นะคะ เรามาดูการพูดต่อไปเลยนะคะ ก็คือการพูดเพื่อขอบางอย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะพูดอย่างไรนะ การพูดเพื่อขอบางอย่างเนี่ย เราจะใช้ can กับ could นะคะ เราจะพูดว่า Can I have นะคะ แล้วก็จุดๆเนี่ยก็คือตัวขยายนั่นเองนะคะ ส่วนที่เป็นขยายเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันอีกทีหนึ่งนะคะ หรือเราจะพูดได้ว่า Could I have นะคะ นี่คือประโยคที่เราพูดขอนะคะ บางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันต่อเลยนะคะ ก็เช่นนะคะ ประโยคแรกของเราก็คือ Can I have this book? Can I have this book? นะคะ ก็แปลว่าฉันขอหนังสือเล่มนี้หน่อยได้ไหมคะถ้าเขาอนุญาตนะคะ ก็คือ yes you can นะคะถ้าไม่ก็ no you can't นะคะ หรือเขาสามารถพูดได้ว่า yes หรือ no แบบสั้นๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูประโยคที่2นะคะ Could I have the salt? Could I have the salt? นะคะ ก็แปลว่า ฉันขอเกลือหน่อยได้ไหมคะ ก็ลักษณะว่าเราอาจกำลังทำอาหารอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ขอเกลือจากเขาอะนะคะ เราพูดได้เลยว่า Could I have the salt? นะคะ หรือใช้ can ก็ได้นะคะ Can I have the salt? นะคะถ้าเขาได้นะคะ ก็คือ yes you could, no you couldn't เนี่ยแบบนี้นะคะไม่ได้ หรือสามารถพูด yes หรือ no แบบสั้นๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างการพูดต่อไปเลยนะคะ ก็คือการพูดเพื่อขอทำบางอย่างนั่นเองนะคะ หรือการพูดเพื่อขออนุญาตนะคะ เพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง ไปดูตัวอย่างค่ะ เช่นนะคะ สถานการณ์นี้นะคะ เช่นคุณเจมส์นะคะ สมมุติเขาชื่อเจมส์นะคะ เขาบอกว่า Hello, can I speak to Steve, please? นะคะ Hello, can I speak to Steve, please? นะคะ ก็แปลว่า สวัสดีครับ ผมขอพูดกับคุณสตีฟหน่อยได้ไหมครับนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของประโยคนะคะคุณเจนนะคะ สมมุติคุณเจนบอกว่า yes you can ได้สิคะนี่ก็คือตัวอย่างประโยคการสนทนานะคะ ในการพูดขอเพื่อขอทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็คือ Hello, can I speak to Steve, please? นะคะ ก็คือผมขอพูดกับสวัสดีครับ ผมขอพูดกับคุณสตีฟหน่อยได้ไหมครับ Yes you can ได้สิคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันต่อเลยนะคะ ในการพูดเพื่อขอทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เราสามารถใช้คำว่า could ได้นะคะ ซึ่งจะฟังเนี่ยสุภาพกว่านั่นเองนะคะ ก็เป็น Could I use your phone? Could I use your phone? ก็แปลว่า ผมขอใช้โทรศัพท์ของคุณหน่อยได้ไหมครับ ถ้าเขาอนุญาตเนี่ยนะคะ เขาก็ตอบว่า yes you could นะคะ หรือ yes of course นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เขาก็พูดว่า no you couldn't, no you could not นะคะ หรือ no ก็ได้ หรือตอบ yes ก็ได้แบบนี้สั้นๆก็ได้นะคะมาดูประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็เป็น Could I borrow your bike? นะคะ Could I borrow your bike? นะคะ ก็แปลว่า ฉันเนี่ยขอยืมจักรยานของคุณหน่อยได้ไหมคะ ถ้าเขาให้เรายืมนะคะ เขาก็ตอบว่า yes you could นะคะ ถ้าไม่ได้เขาก็พูดว่า No, you could not นะคะหรือ No, you couldn't นะคะหรือเขาสามารถตอบ yes หรือ no แบบสั้นๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปอ่ะแถมให้นิดนึงนะคะ ในการพูดขอนะคะ หรือขออนุญาตเนี่ย เราสามารถใช้ may ได้เลยนะคะ เราก็พูดได้ว่า may I come in นะคะ may I come in ก็แปลว่า ผมหรือฉันเนี่ยนะคะ ขออนุญาตเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างการพูดต่อไปเลยนะคะ ก็คือการพูดนะคะเพื่อเสนอทำบางอย่างนะคะ เพื่อจะเสนอทำบางสิ่งบางอย่าง ไปดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างประโยคสนทนากันนะคะ เช่นคนนี้ชื่อคุณทอมนะคะคุณทอมพูดว่า Can I get you a cup of coffee? Can I get you a cup of coffee? นะคะ ก็แปลว่าเดี๋ยวผมเนี่ยนำกาแฟหนึ่งถ้วยมาให้คุณนะครับ แปลแบบนี้นะคะ ก็คุณเจนนะคะบอกว่า Thank you นะคะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ การใช้ can เนี่ยนะคะ เราไม่ใช่แปลว่าสามารถอย่างเดียวนะคะ แต่เราพูดนะคะเพื่อขอทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เช่นกรณีนี้ Can I get you a cup of coffee? เดี๋ยวผมขอทำกาแฟให้คุณสักถ้วยหน่อยนะครับคุณเจนก็บอกว่า Thank you ขอบคุณนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสนทนาต่อเลยนะคะ ถ้าเราจะพูดเพื่อขอทำบางอย่างเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ can ได้เลยนะคะ เช่นคุณทอมนะคะบอกว่า Can I help you? Can I help you? ผมช่วยคุณได้ไหมครับ ผมขอช่วยคุณหน่อยนะครับคุณเจนบอกว่า Yes, thank you. ขอบคุณนะคะ คุณเจนก็บอกว่าได้สิคะ ขอบคุณค่ะ เราไปดูการพูดแบบต่อไปเลยนะคะ ก็คือการพูดเพื่อเสนอบางอย่างค่ะ และเชื้อเชิญด้วย เดี๋ยวเราไปดูการพูดเพื่อเสนออย่าง การพูดเพื่อเสนอบางอย่างเนี่ยนะคะ เช่นประโยคนะคะ คุณทอมบอกว่า Would you like a cup of coffee? Would you like a cup of coffee? นะคะ เราสามารถใช้ would like ได้นะคะ แล้วก็นำประธานไว้คั่นกลางนะคะ ระหว่าง would กับ like นะคะ แล้วคำว่า would เนี่ยนะคะ เราไม่ได้ออกเสียงเป็น would would นะคะ แต่ออกเสียงเป็น would ลักษณะเหมือนมีสระเออนะคะ ก็เป็น Would you like a cup of coffee? นะคะ ก็แปลว่าคุณเนี่ยนะคะต้องการกาแฟสักถ้วยไหมคุณเจนนะคะก็ตอบว่า Yes, please นะคะ ก็แปลว่าต้องการนั่นเองนะคะ เราตอบแบบสุภาพเราพูดได้เลยว่า Yes, please นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสนทนาต่อเลยนะคะ ในการพูดนะคะเพื่อเสนอบางอย่าง เช่นคุณทอมนะคะ พูดว่า Would you like some water? Would you like some water? นะคะ ถ้าเสนอบางอย่างเนี่ยนะคะ เราใช้ would you like เลยนะคะถ้าคุณทอมบอกว่าคุณเนี่ยต้องการน้ำสักหน่อยไหมครับ คุณเจนก็บอกว่า Yes please นะคะนี่ก็คือค่ะนะคะ ก็คือเป็นลักษณะการพูดแบบสุภาพก็ yes please นะคะ ถ้าสมมุติไม่ต้องการเราก็สามารถบอกได้ว่า no thank you นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคการสนทนาเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเชื้อเชิญนะคะ พูดแบบเชื้อเชิญเนี่ย เราก็สามารถใช้ would like ได้ด้วยนะคะ เช่นประโยคตัวอย่างนะคะ คุณทอมบอกว่า Would you like to come to dinner tomorrow evening? นะคะ Would you like to come to dinner tomorrow evening? นะคะ ก็แปลว่า คุณเนี่ยอยากจะมารับประทานอาหารเย็นวันพรุ่งนี้ตอนเย็นไหมครับ คุณเจนนะคะ คุณเจนบอกว่า no thank you นะคะ ไม่นะคะ คุณเจนไม่ต้องการนั่นเองนะคะ นี่ก็คือลักษณะการพูดเชื้อเชิญ เราพูด would like นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เห็นคำว่า to ไหมคะ to to คั่นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำ to มาคั่นด้วย เพราะว่าถ้ามีกริยา 2 ตัวนะคะ ก็กริยา 2 ตัวติดกันเนี่ย เราจะนำ to คั่นนะคะ นั่นเอง like นะคะ แล้วก็ come นะคะ เป็นกริยา ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราจะไม่ให้กริยาติดกัน การจะทำให้ถูกไวยากรณ์เราก็ต้องนำ to มาคั่นนั่นเองนะคะ เราก็เลยพูดได้ว่า Would you like to come to dinner tomorrow evening? นะคะ คุณอยากจะมารับประทานอาหารเย็นวันพรุ่งนี้ตอนเย็นไหมครับ คุณเจนก็บอกว่า no thank you นะคะ ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ หรือถ้าคุณเจนต้องการไปนะคะ คุณเจนสามารถบอกว่า oh yes thank you very much นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสนทนากันต่อเลยนะคะ เป็นลักษณะการพูดเชื้อเชิญนั่นเองนะคะคุณทอมเหมือนเดิมนะคะ คุณทอมบอกว่า Would you like to go shopping with me? Would you like to go shopping with me? นะคะ ก็แปลว่าคุณเนี่ยจะไปช้อปปิ้งกับผมไหมครับอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องมี to คั่นด้วยนะคะ to to คั่นระหว่างคำว่า like กับ go นะคะ เพราะสองคำนี้เป็นกริยา เมื่อกริยาติดกันแบบนี้นะ เราจะต้องนำ to มาคั่นนะคะ เพื่อให้ถูกหลักนั่นเองนะคะมาดูนะคะว่าคุณเจนจะตอบว่าอย่างไรนะคะคุณเจนบอกว่า no thank you ไม่ละค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you very much for watching. ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอการสอนของพิมพ์ในครั้งนี้นะคะ พิมพ์ก็หวังว่านะคะทุกท่านเนี่ยจะสามารถใช้ would you, could แล้วก็ can นะคะนำไปใช้พูดสนทนากับชาวต่างชาติได้มั่นใจแล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยก็สามารถเข้ามาที่ learning3uk.com ได้เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้กำลังจัดทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเรียบร้อยเสร็จอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์จะแจ้งอีกทีนะคะ แล้วก็นะคะที่ Facebook ที่เพจของพิมพ์นะคะ ชื่อว่า Learning UK นะคะ ซึ่งเพจนี้นะคะก็พิมพ์ก็จะโพสต์ความรู้ภาษาอังกฤษต่างๆมากมายเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปคลิกไลค์หรือว่าคลิกติดตามได้เลยที่ Learning UK นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีรูปกลมๆเป็นหน้าของพิมพ์ตรงนั้นนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถกด subscribe ได้เลยนะคะ ซึ่งพิมพ์ก็ลง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็มุมขวาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปตรงนั้น แล้วก็เข้าไปเรียนรู้รับฟังเรื่องอื่นๆได้เลยนะคะ วันนี้ก็พิมพ์ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราไปเรียนการใช้ modal verb หรือกริยาตัวช่วยตัวอื่นๆกันเลยค่ะ Thank you very much. See you next time. Goodbye.